แล้วพอจะลงคลิปทีนึงก็ลงถี่
สวั สดีครับ
ยังไม่อัด
วันนี้ผมเป็นมือสไนโนหนึ่ง ผมจะมาแสดงประสิทธิภาพของผมในไอดีใหม่ ผมทำได้หลายอย่าง ทั้งฮิวเพื่อนอ่ะ
ศึ กทีมมือสไน
เป็นตัวล้วงอ่ะ แล้วก็เป็นมือสไนอ่ะ เชิญมา
เอาเลย
เชิญมา
อัดยัง
อัดแล้ว
ไม่ใช่เอาใหม่เอาดีๆ
เอานี่ไงอัดแล้ว
อัดอะไรอะครับนั้น โอเคครับผมสวัสดีคนที่ อยู่ใน stream ตอนนี้ด้วยนะครับ
เหมือน stream อ่ะ
เชิญแล้วครับ
เอ้ยเชิญมาช้า
เริ่มเลยเริ่มเลย
หลายรอบละ
เข้าไปโหมด Assault Map นะครับ ก็
วันนี้ต้อง
อธิบายซิเขาให้ทำไงเนี่ย
ไปแช่บ่อนะ บ่อน้ำพุร้อนนะ
โอเคครับ
แล้วก็เก็บแต้มให้ถึง10โอ้ และดูทีมเราดิ เฮ้ย เกินไป
เฮ้ยเราเปลี่ยนสถานการณ์ดิวีรบุรุษ แล้วอุ้ยตึมศัตรูเพิ่มศัตรูละทิศ
เอ้ย เออ มันเสียอันตีไปแล้ว
ยิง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  โอ้โห defensive มาเป็นซีฟโอ้โห
เอ้ยยับเกิน อันนี้มันอะไรเนี่ยแล้วเพื่อนเราอะ
โอ้คนดูหัวเราะตึมอ่ะ
เอ้ยเกิดเสียงดังเกินไปแล้ว เอ้ยแล้วทีมเราอะเอ้ยทีมเราทำงานไม่ได้เลยเหรอ เกิน
โอเคครับจบแล้วครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ
เก
อย่าแชิร์ครับ
น